สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะวิธีการใช้แผ่นรองเสริมนะคะ กรองเสริมนะคะ หน้ากากอนามัยนะคะ ผลิตโดยบริษัท อนามัยพันจำกัดนะคะ Mask Liner หรือ THP นะคะ อันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะที่จัดส่งสั่งปุ๊บได้ปั๊บนะคะ จัดส่งมาให้พนักงานได้ใช้กันอย่างรวดเร็วนะคะ ตัวแผ่นกรองนี้นะคะ ก็บรรจุภัณฑ์มาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ เรียบร้อยนะคะ อยู่ในซองนะคะแม็กมานะคะ วิธีการใช้เราก็ตัดซองมานะคะ ดึงแผ่นออกมา นี่นะคะ แผ่นนะคะก็จะมีลักษณะแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ถ้าวิธีการใช้นะคะ เราจะไม่ให้มันย่นนะคะ ให้เข้ากับหน้าเลย วิธีการใช้คุณพับครึ่ง นะคะ พับครึ่งเสร็จปุ๊บ พับค่ะ นะคะ พับเป็นเหลี่ยมเล็กๆนะคะ แล้วเสร็จแล้วคุณคลี่ออกมานะคะ เวลาคลี่ออกมาเห็นไหมคะ ก็จะเป็นกรวยอย่างนี้นะคะ เพื่อให้รับกับ สันจมูกของเรานะคะ ถ้าบางคนนะคะ กลัวว่าจะเลื่อนนะคะ เราก็ใช้แม็กเนาะ แม็กนะคะ วิธีการแม็กก็คือเอาตัวที่ลวดนะคะ ที่แม็กอย่างนี้อยู่ด้านนอก นี่ค่ะ ก็จะออกมาได้เป็นลักษณะนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะหลุดนะคะ เสร็จแล้วก็มาใส่กับหน้า ของเรา นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ แนบหน้าไปเลยค่ะนะคะ เสร็จแล้วใช้แมสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมสแบบนี้แมสผ้าใช้ได้หมดเลยค่ะนะคะ แล้วก็เกี่ยวไปเลยค่ะ นะคะ เกี่ยวไว้แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนที่เหลือนี้นะคะ ไม่ต้องไปกังวลค่ะนะคะ มันก็จะแนบหน้าเราไปนะคะ ยิ่งใหญ่ยิ่งดีค่ะนะคะ จะได้อยู่ใน หน้าของเรานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะ คลุมมาถึงคางเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ด้านข้างก็อย่างนี้ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวยงามนะคะ เราเอาเรื่องความปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าค่ะนะคะ อันนี้คือแบบที่1นะคะ1แผ่นใหญ่นะคะ มาดูแบบที่2ค่ะ ตัดแบ่งครึ่งนะคะ อันนี้ตัดแบ่งครึ่งอย่างนี้นะคะ ก่อนตัดนะคะกรรไกรนะคะ เช็ดสะอาดทำความแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเอาผ้านี้สะอาดแต่กรรไกรสกปรกนะคะ ก็ไม่ save ตัวเองนะคะ พอตัดแบ่งครึ่งแล้วปุ๊บทำยังไงคะ เหมือนเดิมค่ะ พับครึ่งนะคะ แล้วก็ปิดอย่างนี้ นะคะ แล้วก็คลี่ออกมา คลี่ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็ นี่เลยค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว เอาหน้ากากอนามัยนะคะ ใส่ตัวนี้ แผ่นกรองอยู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ดันลวดให้แนบ นะคะ ตัวแผ่นกรองนี้ก็จะอยู่ข้างในนะคะ ไม่ต้องกลัวหลุด นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการประหยัดนะคะ ประหยัดแผ่นกรอง ตอนนี้มาดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะคะ ก็จะมีผ้าบัฟอยู่แล้วเนาะ นะคะ ผ้าบัฟที่เป็นลักษณะนี้นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าพวกออกกำลังกายเนี่ยนะคะ แฟนพันธุ์แท้จะมีอยู่แล้ว เราทำไงคะ ใส่หัวไปเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวแผ่นกรองตัวนี้นะคะ นี่นะคะทำเหมือนกันค่ะนะคะ พับเหมือนกันพับครึ่งนะคะ พับสามเหลี่ยมนะคะ ถ้ากลัวมันจะหลุดนะคะ ก็แม็กไปทีหนึ่ง นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราดึงผ้าพับนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็ ปลอดภัยด้วยนะคะ อันนี้กระชับมากนะคะ ขอบอกเลยกระชับมากนะคะ แล้วก็ไม่อึดอัดเลยนะคะ รู้สึกสบายมากนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ปลอดภัยด้วยนะคะ ก็เสร็จสิ้นนะคะ วิธีการใช้แผ่นกรองอนามัยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัทในเครือ FPI Group ค่ะ ที่ห่วงใยดูแลพนักงานทุกท่านขอบคุณค่ะ